สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ทุกท่านอยากรู้ไหมว่า เวลาที่เกิดการเวียนหัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาการอะไรที่เป็นอาการที่บอกว่าอาการเวียนหัวแบบเนี้ยอันตรายแล้วอาจจะเกิดจากโรคสมองได้แล้วนะครับ โดยทั่วๆไปเพื่อนๆครับอาการเวียนหัวเนี่ยนะ จะเวลาที่มาหาหมอเนี่ยนะคุณหมอจะแบ่งอาการเวียนหัวเนี่ยออกเป็นสองกลุ่ม นะครับกลุ่มที่หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเยอะมากเกิดขึ้นบ่อยๆพบได้ทุกวันเอางี้พบได้ทุกวันก็แล้วกันนะ จะเป็นอาการเวียนหัวที่เกิดจากเส้นประสาทนะที่ออกมาจากสมองแล้วนะครับหรืออาการเวียนหัวที่เกิดจากพวกหูเนี่ยนะอวัยวะในหูชั้นในต่างๆเนี่ยอันเนี้ย ทำให้เกิดอาการเวียนหัวมากมายเลยที่ทำให้คนไข้เนี่ยมาหาหมอนะครับ นะนั่นคือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองนะครับคืออาการเวียนหัวที่เกิดจากตัวสมองซึ่งไอ้นี่สิน่ากลัว แต่ก็ต้องบอกว่าพบไม่บ่อยนะ นะพบน้อยกว่าแบบแรกเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันน่ากลัวแล้วมันอันตรายไงอาการเวียนหัวที่เกิดจากโรคกลุ่มที่เกิดจากสมองเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นโรคอัมพฤกษ์นะครับซึ่งทำให้เราเวียนหัวได้เหมือนกันนะครับ โรคกลุ่มภูมิแพ้ตัวเองต่างๆนะ ซึ่งเกิดทำให้เราเวียนหัวได้หนักเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกถึงอาการ ของการเวียนหัวซึ่ง ถ้าเวียนหัวแล้วร่วมกับอาการเหล่านี้นะ อยู่บ้านไม่ได้อย่านิ่งนอนใจอาการเวียนหัวแบบนี้ไม่ใช่อาการเวียนหัวแบบปกติทั่วไปแล้วนะครับอ้าวใครมีกระดาษปากกาก็เอามาจดเลยนะครับ หนึ่งครับอาการเวียนหัวที่ร่วมกับอาการทรงตัวลำบากเดินเซหรือศีรษะสั่นนะหัวสั่นๆสั่นๆเดินเซเซเนี่ยอาการเวียนหัวแบบนี้เกิดจากรอยโรคของสมองส่วนหลังนะหรือเขาเรียกว่าซีรีเบลลัมนะครับจำเอาไว้เลยนะถ้าเวียนหัวร่วมกับอาการเหล่านี้ไปหาคุณหมอซะนะครับ สอง อาการเวียนหัวที่เกิดร่วมกับ การกะระยะผิดนะกะระยะผิดเช่น เวลาที่ไปตรวจหลายคนอาจจะเคยเห็นคุณหมอใช้ test นี้เขาเรียก finger to nose นะ finger to nose เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะ คุณหมอจะให้เราแตะปลายจมูกตัวเองแล้วก็ไปแตะปลายนิ้วคุณหมอแตะปลายจมูกตัวเองกลับไปแตะปลายนิ้วคุณหมออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดการเวียนหัวแล้วกะระยะไม่ได้ไปไม่ถูกไปไม่ถูก อันเนี้ย เป็นการเวียนหัวที่เกิดจากตัวสมองเหมือนกันสมองส่วนด้านหลังนี่เหมือนกันนะครับหรืออาจจะ มือสั่นด้วยก็ได้นะในกลุ่มนี้นะครับ อาการที่สามคืออาการที่เวียนหัวแล้วเห็นภาพมันสั่น คืออาการเวียนหัวบางทีเราจะเห็นแต่เราจะรู้สึกว่าตัวเองหมุนหรือสิ่งแวดล้อมหมุนถูกไหมแต่ถ้าเรามองไปแล้วรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันสั่นด้วยอาการเวียนหัวนั้นไม่ได้แล้วนะต้องไปหาคุณหมอนะครับ สี่ครับอาการเวียนหัวที่มีแขนขานะซีกใดซีกหนึ่งชาหรืออ่อนแรงร่วมด้วยอ่ะไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมอาการเหล่านั้นเป็นลักษณะของอัมพฤกษ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นะ ข้อที่หกครับ ถ้าเกิดอาการหนังตาตกนะข้างใดข้างหนึ่ง หรือมีเหงื่อที่ออกผิดปกติเหงื่อออกลดลงข้างใดข้างหนึ่งซึ่งเป็นข้างเดียวนะ อาการนั้นเกิดจากสมองนะครับ เกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งสูญเสียแล้วอาการเวียนหัวนั้นเป็น central vertigo คือ vertigo คือเวียนหัวที่เกิดขึ้นอยู่กับระบบประสาทส่วนกลางนะครับ ต่อมาอาการเวียนหัวที่เกิดร่วมกับความผิดปกติของอาระบบเส้นประสาทสมองต่างๆ เช่น ถ้าไปเกิดเวียนหัวเจอกับ เส้นประสาทสมองคู่ที่สาม สี่ หก เพื่อนๆจะมองเห็นภาพซ้อนนะครับ ถ้าไปเกิดขึ้นกับเส้นประสาทสมองคู่ที่สาม หนังตาจะตก ถ้าไปเกิดร่วมกับเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า เพื่อนๆจะหน้าชานะหรือมีอาการเคี้ยวลำบากนะครับ ถ้าเกิดขึ้นร่วมกับเส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด จะมีหน้าเบี้ยวนะหรือที่เรารู้จักกันเรียกว่า Bell's palsy นั่นเองนะหลับตาไม่สนิทมุมปากตกน้ำลายไหลมุมปากพูดไม่ชัด นะถ้าไปเกิดร่วมกันกับเส้นประสาทสมองคู่ที่เก้าคู่ที่สิบนะพวกนี้จะเกิดการกลืนลำบากพูดไม่ชัดนะครับถ้าเวียนหัวไปเกิดร่วมกับเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบเอ็ดเนี่ยไหล่จะตกนะแล้วเวลาหันศีรษะจะหันได้ลำบากขึ้นนะครับ ถ้าไปเกิดร่วมกันกับเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบสองจะพูดไม่ชัดและขยับลิ้นยากนะ อันนี้คืออาการเวียนหัวที่ไปเกิดร่วมกันกับ เส้นประสาทสมองต่างๆนะครับซึ่งมีสิบสองคู่นะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าไปเกิดร่วมกับ ตัวก้านสมองบางส่วนนะครับ เพื่อนๆจะเกิดอาการเวียนหัวแล้วคลื่นไส้ อาเจียนหรือมีอาการสะอึกนะสะอึกไม่หยุดเลยนะครับ ถ้ามีอาการเวียนหัวที่เกิดขึ้น ร่วมกันกับอาการที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆฟังนะอาการเวียนหัวแบบนั้นเขาเรียกว่าเวียนหัวแบบ central ซึ่งแปลว่าตรงกลาง central vertigo นะครับ ไม่ใช่ peripheral vertigo นะ peripheral vertigo เนี่ยจะเกิดกับหูบ้างหูชั้นในบ้างหรือเส้นประสาทที่ออกมาจาก ก้านสมองแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การเวียนหัวที่เกิดเป็น central vertigo นั้นอาจจะเกิดร่วมกับโรคสมองได้ วิธีก็คือ เราอย่านิ่งนอนใจนะเราต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีนะครับสรุปเวียนหัวทรงตัวลำบากกะระยะผิดแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัดมีแขนขาชาการทรงตัวมีปัญหาหนังตาตกเหงื่อออกข้างเดียวหรือเกิดร่วมกับเส้นประสาทสมองสิบสองคู่อย่างที่เล่าไปนะครับหรือเวียนหัวแล้วคลื่นไส้อาเจียนหรือมีอาการสะอึกไม่หยุดท่านจะต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่มีอาการเวียนหัวเลยทีเดียวถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คนรู้กันเยอะๆนะครับร่างกายท่านจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับว่า ท่านมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ